ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาป้ายยากันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องกล่องพัสดุกล่องนี้เลยนะคะ วันนี้ก็มีแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าใน1กล่องนี้จะมีอะไรบ้าง
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับพัสดุจากทางแบรนด์ Javapen นะคะ ทางแบรนด์ก็ส่งมาให้ลองใช้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาจากเกาหลีเกาใจนะทุกคน
ทุกคนดูสินี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้แกะน้องๆออกมาจากห่อนะ ก็คือแบบเห็นได้ถึงความเยอะอะอันนี้เราก็ได้มีการเรียงน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเยอะมาก ไม่เคยรีวิวปากกาที่เยอะเท่านี้มาก่อนเลยอะทั้งหมดนี้นะคะ รวมๆประมาณ 80 กว่าด้ามนะคะ เกือบ 100 ด้ามเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวให้ดูทีละรุ่นเลยนะคะ ว่าเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่รุ่นนี้กันเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่าปากกาของ Javapen นะคะ เขาเป็นปากกาจากเกาหลีนะคะ เมื่อเราพูดถึงเกาหลีเราก็จะนึกถึงความละมุนมินิมอลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาคือน่ารักแบบเกาหลีเกาใจมากทุกคนดูสีของน้องนะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่สีที่เป็นแบบละมุนหวานๆนะคะ ไปจนถึงสีที่แปดๆเข้มๆเนาะอย่างสองสีนี้นะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะว่าชอบแบบละมุนหรือว่าจะชอบแบบสีสันสดใสแบบเน้นไปทีก็คือคมชัดไปทั้งหน้าเลยอะไรประมาณนี้ ตัวหัวปากกาของน้องนะคะ ก็จะเป็นหัวตัดแบบนี้เลยนะคะ หัวของเขาก็จะอยู่ที่ 0.4 นะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าคุณสมบัติของน้องคือเลิศมากๆนะคะ เป็นไหมเวลาที่เราใช้ปากกาไปสักพักแล้วเราจะลืมปิดฝานะคะ แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือเลิศมาก ต่อให้เราลืมปิดฝาไว้นานๆนะคะ สีของน้องก็จะแห้งช้านะคะ แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วแบบมันมีน้ำกระเด็นหรือว่าน้องไปโดนน้ำอะไรเงี้ย สีหมึกของน้องก็จะเหมือนเดิม สีคมชัดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน คือมันเลิศมาก ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Java Duplex นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะบอกว่าฮิตมากๆเลยนะคะ ตัวน้องนะคะก็จะเป็นปากกา2หัวแบบนี้นะคะ จะเป็นหัวตัดแล้วก็หัวกลมนะคะ ตัวหัวตัดของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญนะคะ น้องก็ยังมีหัวกลมแบบนี้ไปในตัวด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งเราพกแค่1ด้ามไปก็คือสามารถใช้ได้หลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะสำหรับจดนะคะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ คือเลิศมากๆ ตัวสีของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่สีสะท้อนแสงแล้วก็สีพาสเทลแบบนี้นะคะ เราจะบอกว่าสีพาสเทลก็คือสวยมากนะคะ ทุกคน มีความเกาหลีเกาใจสูงมาก สีน่ารักมากนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติก็จะเหมือนกับตัว Power Line เลยนะคะ ก็คือถ้าเราลืมปิดฝาไว้นะคะ สีของน้องก็จะแห้งค่อนข้างช้านะคะ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยทุกคนมันดีมาก ตัวนี้นะคะหมึกของเขาก็คือจะไหลแบบไม่ขาดตอนเลยนะคะ เวลาที่เราขีดเขียนเนาะแล้วก็สามารถเน้นข้อความได้แบบกระชับนะคะ แถมราคาของน้องก็คือถูกมากๆ เหมาะสำหรับซื้อใช้เองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ ทุกคนคนที่ได้รับนี่ก็คือต้องแบบ happy แน่นอน มาเอาใจสายทาสน้องหมาน้องแมวกันบ้างนะคะ ทุกคนกับรุ่นนี้เลยนะคะ จะบอกว่าดีมากสำหรับใครที่ชอบจดปากกาสีๆแบบนี้นะคะ เขาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตัวน้องหมานะคะเขาก็จะมีลวดลายแต่ละสีที่แตกต่างกันเนาะทุกคน อันนี้นะคะ หัวของน้องก็จะเป็นหัว 0.5 นะคะ ตัวด้ามของเขาก็จะเรียวเล็กแบบนี้นะคะ จับถนัดมือเนาะ แล้วก็ตรงที่จับตรงยางตรงนี้นะคะ มันจะนิ่มๆเนาะช่วยให้เราเขียนได้นานมากขึ้นนะคะ เวลาเราเขียนนานๆมันก็จะไม่ปวดมือนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งทุกคน รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นน้องแมวนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวด้ามปากกาของน้องหมาเขาจะมีความยาวกว่านะคะ เนื่องจากว่าตัวหัวปากกาของเขาจะอยู่ที่ 0.5 เพราะว่าอันเนี้ยหัวของเขาจะอยู่ที่ 0.38 หัวจะเล็กกว่านะคะ ตัวแท่งก็จะมีความเล็กกว่าเมื่อกี้เนาะ ลายของเขาก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนมีสีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ทุกคนสามารถซื้อได้ในเซเว่นด้วยนะ ด้ามละประมาณ 20 บาท คือถูกมากๆ แล้วก็มีสีให้เราเลือกเยอะมากๆนะคะ ใครชอบน้องแมวสายพันธุ์อะไรก็สามารถไปจัดได้นะ ตัวปากกาเขาก็จะบอกนะคะว่าน้องแมวอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ คือเลิศมากๆทุกคนสีก็ละมุนสุดๆนะคะ มาต่อกันที่น้องหมาน้องแมวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะเขาจะมี4สีไปในตัวเลยนะคะ ก็คือด้ามเดียวได้ครบ4สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะทุกคน น้องยังมีดินสอไปในตัวด้วยนะคะ ก็คือจะกดตรงนี้นะคะ นี่เลยตัวดินสอก็จะออกมาแบบนี้แล้ว คือสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็เขาจะมียางลบให้ตรงนี้ด้วยนะ1แท่งก็คือจบครบจริงๆ คือเก๋มากอันเนี้ยแล้วก็ลายของเขาก็คือน่ารักนะคะ สีของน้องก็เกาหลีเกาใจอ่ะ มันแบบสีละมุนมากทุกคน ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากนะคะ ตัวด้ามจับเขานะคะ ก็ยังมียางนุ่มนิ่มไว้รองรับมือเราด้วยนะคะ เวลาที่เราเขียนไปนานๆ ก็จะไม่ปวดนะคะ คือคงคอนเซปต์น่ารักแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานจริงๆนะคะ ส่วนตัวไส้ดินสอนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องหมดเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ นี่เลย Javapen เขาก็มีไส้ดินสอด้วยนะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่ 2B นะคะ แล้วก็แบบ HB เนาะ 2B สีก็จะเข้มกว่านะคะ HB ก็น่าจะอ่อนกว่านะ ถัดมานะคะก็ยังเป็นลายน้องหมาน้องแมวเหมือนเดิมนะคะ หน้าน้องอ้อนมากอะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นด้ามแบบว่าเรียวเล็กกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ตัวยางก็จะมีรองรับการเมื่อยมือได้ด้วยนะคะทุกคนน่ารักอีกแล้วจ้ะสีมันก็คือแบบเกาหลีเกาใจไปไหนอะสีละมุนมากเป็นสีที่เราชอบมากๆเลยทุกคน หัวปากกาของเขาจะอยู่ที่ 0.5 นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเขียนลื่นนะคะ แล้วก็เขียนดีนะคะทุกคน ซึ่งเวลาที่เราเขียนไปเร็วๆมือของเขาก็จะแห้งไวไม่เลอะมือด้วยนะคะ ถัดมานะคะสำหรับใครที่ชอบดินสอนะคะ ใช้ดินสอบ่อยๆเขาก็มีแบบเป็นแท่งดินสอโดยเฉพาะด้วยนะคะ ที่เป็นลายน้องแมวนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า detail ตรงนี้เนาะที่เป็นสีทองเอามาตัดกับสีเขียว แล้วก็สีชมพูแบบนี้นะคะ สีของเขาก็คือสวยมากทุกคน มีน้องแมวให้เลือกแบบ2ลายแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงที่จับแบบนี้นะคะ ก็ยังมีนุ่มนิ่มให้เราเหมือนเดิมเนาะลดการเมื่อยเวลาเราเขียนไปนานๆนะคะ ซึ่งเลิศมากๆ ถ้าน้องหมาน้องแมวก็ยังไม่จบนะคะ ทุกคนก็ยังมีดินสอแบบนี้มาให้เราเลือก3สีเลยนะคะ สีของเขาก็คือน่ารักมากทุกคน หัวก็จะประมาณนี้เลยนะคะไส้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ดีงามมากๆเลย ใครชอบสีไหนก็สามารถไปซื้อสีนั้นได้ แต่เราว่ามันน่ารักทุกสีเลยอะพอน้องอยู่รวมกันแบบนี้นะคะ ตัวไส้ดินสอของเขานะคะ จะบอกว่าเขียนดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆวัยเรียนสุดๆนะคะ คือตัวหมึกก็คือเขียนลื่นเขียนดีมากนะคะ แล้วก็แถมปลอกของเขาก็ยังน่ารักเหมาะสำหรับวัยเรียนด้วยนะคะ ถัดมาที่รุ่นนี้นะคะ ทุกคนน้องก็จะเป็นลวดลายแบบน่ารักน่ารักตะมูตะมีแบบนี้ ตัวด้ามจับนะคะ ก็จะเรียวเล็กแบบนี้นะ แต่จะบอกว่าหัวปากกาของเขาก็คือเขียนดีมากนะคะ แล้วก็เป็นหัวเล็กแบบ 0.38 นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ ตัวหมึกของเขาก็คือจะแห้งไวนะทุกคนเวลาที่เราเขียนไปมันก็จะไม่เลอะมือนะคะ น้ำหนักของเขาก็คือมีความเบามากๆนะคะ ด้วยตัวด้ามจับของเขามันจะเป็นปลอกเรียวเล็กแบบนี้นะคะของรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าปากกาสำหรับออฟฟิศนะคะ คือน้องจะเป็นรุ่น e Office Ball นะคะ ตัวหัวของเขาก็จะอยู่ที่ 0.5 นะคะ ทุกคนตัวนี้ด้ามจับของเขาจะแบบเป็นปลอกเรียวเล็กเหมือนกับรุ่นลายการ์ตูนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะดูแบบดีไซน์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเหมาะสำหรับแบบว่าอยู่ในออฟฟิศอะไรประมาณนี้ ตัวสีปากกาของเขาก็ตามแบบด้ามจับเลยนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีดำแล้วก็สีแดงนะคะหมึกของเขาก็คือจะแห้งไวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบสามารถเขียนได้แบบไม่ขาดตอนเลยนะคะ เส้นของเขาก็คือสวย แถมตัวพลาสติกของเขานะคะ เป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักเบานะคะแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ ยืดหยุ่นทนทานมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นน้องจิ๋วๆแบบนี้ก็คือจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ แล้วก็มีรุ่นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยหัวปากกาของเขาจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.7 นะคะ ก็จะเป็นรุ่น e Office Ball เหมือนกันนะคะ สีก็จะมีสี 3 สีเหมือนกันเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่น Jetline Bit Vintage นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้คือภูมิใจนำเสนอสุดๆ ตัวปลอกของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์วินเทจเลยนะคะ ตามชื่อของเขาเลยทุกคน สีของเขาคือแบบอันเนี้ยแบบจะบอกว่าเกาหลีเกาใจคือสูงที่สุดนะคะทุกคน เมื่อกี้มีเกาหลีเกาใจสูงไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือสูงที่สุด เพราะว่าน่ารักมาก มันจะเป็นสีละมุนนะคะ สีเขียวของเขาก็คือจะเป็นสีแบบเขียวมินที่ดูแบบตุนๆ ดูละมุนนะคะ แล้วก็มีสีนี้จะเป็นสีฟ้าอมม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ มันจะเป็นสีตุ่นๆทุกคน คือดีไซน์ของเขาแบบเก๋มากเลิศมากนะคะ ตัวนี้นะคะหัวปากกาจะอยู่ที่ 0.7 นะคะ ตัวที่จับของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะมีความโค้งมนนะคะ มียางนุ่มนิ่มช่วยให้เราจับแล้วก็ไม่เมื่อยมือนะคะ จับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นเนาะ ดีไซน์ของเขาก็คือจะเก๋มากนะ เราชอบมากๆเลยปากกาที่มีด้ามจับที่มันนุ่มนิ่ม ซึ่งเวลาที่เราเขียนไปนานๆเรามักจะปวดมือนะคะ ตัวน้ำหมึกของเขานะคะ จะมีความหนืดต่ำเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีสปริงแบบลูกปืนคู่ที่ช่วยจำกัดน้ำหมึกเวลาที่น้องไหลออกมานะคะ ขณะที่เขียนเนาะทำให้เราเขียนแล้วก็มีความคล่องตัวแล้วก็เขียนแบบลื่นไม่มีสะดุดเลย ต่อมานะคะ รุ่นนี้ก็ยังภูมิใจนำเสนออีกนะคะ ซึ่งน้องก็จะมีสีสันที่สดใสเหมาะสำหรับน้องๆวัยเรียนสุดๆนะคะ ตัวปากกาก็จะมีสีเป็นสีพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไส้ของน้องนะคะก็จะเป็น 3 สีแบบนี้เลย จะมีสีดำแล้วก็น้ำเงินแดงนะคะ ทุกคน ตัวด้ามจับของเขาก็จะมีนุ่มนิ่มมาให้อีกแล้วนะคะ อันนี้ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่นวินเทจอีกแล้วนะคะ แต่ว่าน้องคนเนี้ยเขาจะมีความเป็นกิมมิคสีดำมาตัดกับตัวปลอกสีฟ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นวินเทจก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เพิ่งพูดไปเนาะ ตัวด้ามของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือน้องคนนี้เขาจะมี 3 สีด้วยกัน จะเป็นแบบสีดำแดงแล้วก็น้ำเงินเลยนะคะ ตัวปลอกก็จะมีความนุ่มนิ่มแบบนี้ อันนี้ก็คือน่ารักอีกแล้วนะคะ ทุกคน ฉันชอบอะไรแบบนี้มากๆอ่ะ ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่านะคะสามารถเขียนยาวได้มากกว่า 800 เมตรเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไส้น้องหมดก็สามารถซื้อไส้มาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตัวหมึกก็ยังคงความคุณภาพสูงนะคะ ทุกคนลื่นไหลไม่มีสะดุด น้ำหมึกออกมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น JT Ball นะคะ หัวของเขาจะอยู่ที่ 0.7 นะคะ แล้วก็จะมีที่ 0.38 ด้วย แล้วก็ตรงหมึกของเขานะคะ ก็จะมี 3 สีด้วยกันนะคะ ตัวด้ามจับก็คือแบบดูสไตล์เกาหลีสุดๆเลยทุกคน อันนี้แบบจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวด้ามจับของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็แบบมีให้เราเลือกทั้งแบบเป็นโลหะเนาะ ตัวนี้แบบเป็นโลหะเขาก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบใช้ปากกาที่มีน้ำหนักแบบนี้แล้วก็ดีไซน์เก๋นะคะ ก็จะต้องเลือกเป็นรุ่นนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งน้องดูเก๋แล้วก็เป็นวัสดุที่ดีมากๆ ใครที่ชอบแบบน้ำหนักเบานะคะ เขาก็มีรุ่นนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ ก็จะเป็น 3 หัวเหมือนกันเลย มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีแบบนี้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าทุกคนจะชอบแบบไหน ส่วนหัวปากกาน้องก็จะอยู่ที่ 0.5 แล้วก็ 0.38 นะคะ ก็มีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ส่วนใหญ่อะตรงที่จับอะเขาจะมีนุ่มนิ่มให้เกือบหมดทุกแบบเลยเนาะถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะยังไม่จบนะจ๊ะก็จะเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้คือปลอกแล้วก็ดีไซน์ของเขาสวยมากๆ คือแบบน้องแบบเรียบหรูอะไรประมาณเนี้ยดูแพงมาก แล้วก็เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะดำน้ำเงินแดง สีของเขาก็จะตามปลอกเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักที่กำลังพอดีนะคะ ตรงที่จับตรงนี้เนาะซึ่งน้องก็จะช่วยในเรื่องของการลงน้ำหนักมือเวลาเขียนนะคะทำให้เราเขียนคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็มีซิลิโคนนุ่มนิ่ม อันนี้คือนุ่มนิ่มมากทุกคนช่วยแบบว่าลดการเมื่อยเนาะคือดีมากอะอันเนี้ยแบบน้องนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวหมึกก็คือมีความหนืดต่ำเป็นพิเศษ แล้วก็มีสปริงคู่นะคะ ที่ช่วยจำกัดปริมาณน้ำหมึกเวลาที่น้องไหลออกมานะคะ ก็จะสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เขียนลื่นมากนะคะ เขียนไม่ขาดตอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Java Jet Ball เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ หัวของน้องจะอยู่ที่ 0.7 ดีไซน์ของเขาก็จะมีตรงสีขาวเป็นกิมมิคแบบว่ามาตัดกับสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ ตัวหมึกก็คือลื่นเขียนดีแล้วก็แถมยังมีที่จับซิลิโคนแบบนุ่มนิ่มแบบนี้ให้เราด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเราเดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว บอกได้คำเดียวว่ารีวิวนานมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหงื่อออกมากจ้า เนื่องจากไม่ได้เปิดแอร์นะคะ กลัวเสียงมันจะรบกวนคลิปนะคะ ตอนนี้เหงื่อก็คือโชกเลย แต่ว่าเพื่อทุกคนนะคะ เราก็จะมารีวิวกันแบบจุกๆ แน่น ๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะ ตัวน้องคนนี้นะคะเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะเช่นเดียวกันกับน้องรุ่นจาว่าเพชรเลยนะคะ ก็จะมีดินสอแล้วก็มีปากกาไปในตัวนะคะ แล้วก็มียางลบให้ด้วยด้านบนนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกเนาะใครที่เป็นน้องๆวัยเรียนก็อาจจะชอบลายการ์ตูนก็เลือกเป็นแบบลายการ์ตูนก็ได้นะคะ ส่วนวัยผู้ใหญ่วัยทำงานอะไรเงี้ยไม่อยากได้ลายการ์ตูนที่มันเยอะๆเขาก็มีดีไซน์แบบเรียบหรูให้เราเลือกด้วยนะคะ แต่ว่าตัวหมึกก็เหมือนกันเลยเนาะทุกคนคุณภาพก็คือยังอัดแน่นเหมือนกันครบทุกแบบเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิวปากกาทั้งหมดของเรานะคะ บอกได้เลยคลิปนี้คือรีวิวนานมากแล้วก็ยาวมากนะคะ ส่วนตัวนะคะจากที่เราได้ลองเขียนมาแล้วเรารู้สึกว่าน้องเขียนดีมากๆ เขียนลื่นมากๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบปากกาหมึกแห้งนะคะ เพราะว่าน้องคือเขียนแห้งไวมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเขียนไปแล้วนะคะ ก็จะไม่เลอะมือเนาะทุกคน แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็คือจะต้องมีหนึ่งในดวงใจของเราค่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าน้องเขียนลื่นทุกอันนะ แต่ว่าเรามีหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น้องเหมาะสำหรับมือเรามากที่สุดนะคะ เราก็ต้องขอยกให้กับน้องรุ่นนี้นั่นเองค่ะทุกคนจะบอกว่าน้องรุ่นนี้ เราลองใช้มาแล้วนะคะ คือเขียนดีมาก จะบอกว่าตัวเนี้ยน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ตัวเส้นนะเขียนลื่นนะคะ แถมน้องก็คือ smooth ด้วยเวลาเขียนไปก็คือแบบตัวเส้นมันสวยอะทุกคน นี่เลยนะจ๊ะ เผื่อใครที่อยากตามแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ บางคนก็อาจจะชอบแบบแท่งเรียวเล็ก บางคนก็อาจจะชอบแท่งแบบอ้วนๆเนาะ แต่ว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าน้องคนนี้เหมาะสำหรับมือเรามากที่สุดเวลาที่เขียนนะคะ แต่ว่าหมึกปากกาของเขาก็คือยังคงตามคอนเซปต์เลยนะคะ เขียนดีเขียนลื่นนะจ๊ะ แล้วก็เราเจอข้อดีแล้วสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากปากกาของ Javapen นะคะ ซึ่งปกติหัวเขาจะมีให้เราเลือก 3 หัวใช่ไหมคะ ก็คือจะมี 0.38 0.5 แล้วก็ 0.7 นะคะ ส่วนตัวปกติเราจะเป็นคนที่ชอบเขียนแบบ 0.38 เพราะว่ารู้สึกหัวมันเล็กเวลาเราเขียนไปมันก็แบบดูเป็นระเบียบดูน่าอ่าน เพราะว่าเราเป็นคนที่ลายมือแบบตัวกลมๆอ้วนๆไง เวลาที่เราเขียนหัวใหญ่ๆ มันก็จะดูไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้องคือเขียนดีมากทุกคน เราลองใช้ปากกาที่เป็นหัว 0.7 นะ เส้นของเขาก็คือยังเป็นระเบียบแล้วก็เส้นสวยอ่ะ อันนี้คือ love เลย ปกติเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้ปากกาที่หัว 0.7 นะคะ 0.5 ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่า 0.7 นี่คือไม่แตะเลย แต่อันนี้ก็คือแบบ love มากค่ะทุกคน น้องคือแบบเขียนดีแล้วก็เส้นสวยนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วอยากจะไปช้อปปิ้งตามนะคะ เราบอกได้เลยว่าเขามีจำหน่ายหลายที่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น BETREND B2S หรือว่าแม้กระทั่งเซเว่นเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมมาแจกทุกคนด้วยนะ ก็จะเป็น iPad Air 5 นั่นเองค่ะทุกคน กติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
กติกาของเราก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Javapen Thailand นะคะ แล้วก็แชร์โพสต์กิจกรรมที่สำคัญอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะ พร้อมติด #Java Back to School แล้วก็ซื้อสินค้าของ Javapen ให้ครบ 100 บาทนะคะ ทุกๆ 100 บาทเพื่อนๆ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ 1 สิทธิ์ จากนั้นนะคะก็เพียงถ่ายรูปสินค้าคู่กับใบเสร็จ และอย่าลืมเขียนชื่อ Facebook ของเพื่อนๆ ลงในใบเสร็จนะคะ จากนั้นก็คอมเมนต์รูปพร้อมติด #Java Back to School ใต้โพสต์กิจกรรมได้เลย ส่งหลักฐานใบเสร็จการซื้อพร้อมแจ้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อมาทางใต้โพสต์ของเพจด้วยนะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ก็จะเป็น B2S BETREND สมใจ LOFT Medium and More 7-Eleven
AT
First เอเชียเครื่องเขียน อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย